สวัสดีครับชัวชัวชัวนะครับผมสวัสดีครับพบกับลีลาการเปิดช่องของชินวานะครับผมกับรายการกับช่อง masterwa Channel กับรายการ masterwa Archery นะครับผมก็เป็นวาไรตี้เกี่ยวกับธนูนะครับผมก็อาจจะมีธนูต่างๆมากมายนะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับผมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับผมหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับผมนะวันนี้ก็ เปลี่ยนทีมเล็กน้อยนะครับเนื่องจากอยู่ข้างนอกครับผม เนื่องจาก renovate ร้านไว้นะครับผมมันก็จะรกๆนิดนึงคือมันจะไม่สะดวกนะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องถ่ายนะครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องส่งคันธนูเนี่ยให้ลูกค้าแล้วนะครับผมเพราะว่าก็ กักตัวสินค้าไว้ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวจะส่งไปให้แน่นอนนะครับผมนะฮะอ่ะก่อนเข้ารายการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมช่องของ masterwa Channel นะครับเพื่อได้มีกำลังใจในการที่จะ ทำธนูผลิตออกมานะครับผมหรือว่าทำรายการออกมาให้เราได้ชมธนูต่างๆมากมายนะครับแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนาะก็เดี๋ยว รอบหน้าก็จะมีธนู compound ที่เป็นตัว T1นะครับผมก็ จะมา rerun นะครับผมมาใหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมรีวิวไปผมไม่ค่อยได้รีวิวการยิงธนูของ compound T1เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมกันนะครับผมมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับให้ดีขึ้นได้รู้ว่าธนูมันเป็นยังไงนะครับผมของ compound เนาะแต่นี่เราเข้าเครื่องนี้ก่อนดีกว่าครับผมเพราะว่า วันนี้นะครับเป็นธนูนะครับผมตาต้านะครับของอาลีโบนะครับผมเป็นตัวพรีเมียมนะก็เป็นตัวที่อาจจะมีลายนะครับผมสวยงามถามว่าสวยไหม ช่วงนี้แบบไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมจับแต่ธนูแบบพรีเมียมสวยๆเยอะแยะเลยนะครับผมต้องขอบคุณคุณลูกค้านะครับแต่ทุกท่านที่แบบนำเข้ามานะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะมีตาต้าที่เป็นนันชิคุนะครับผมที่ปึ๊กได้นะครับผมเป็น2ท่อนนะครับผมแต่วันนี้เรามาดูคันนี้ก่อนที่เป็นระดับแบบพรีเมียมนะครับผมนะฮะเรามาดูกันนะครับผมมัน bundle ก็มีอะไรบ้าง bundle นะครับผมก็มีสายมาให้1เส้นนะครับผมแล้วก็ตัวคันที่พร้อมกับถุงนะครับถุงผ้าที่เป็นผ้าไหมนะซึ่งดูแล้วก็คือเฮ้ยมันสวยงามดู luxury อ่ะดูแบบว่าดูหรูดู high มากครับผมนะฮะก็ดูแบบEmperor นะครับผม ดูเหมือนแบบว่าเป็นแบบ แบบขุนน้ำขุนนางในการใช้นะครับผมนะฮะเราก็มาดูกันนะครับสวยเนาะดูนะฮะผ้าแบบดีเนาะอันนี้ครับก็มาปุ๊บโอ้ยมีลายนะครับผมเป็นไงครับเงาครับเจอแสงแบบสะท้อนมากครับผมบอกได้เลยว่า โอ้โหใครมีเงินนี่ เต็มตัวเต็มใจแบบโดนได้เลยนะครับผมแต่อันเนี้ยใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นแล้วก็ตรงเนี้ยทำได้ทุกรุ่นนะครับที่แยกได้นะครับผมแต่อันเนี้ยมาเป็นงานที่เป็น one piece นะครับผม one piece ก็คือเป็นงานแบบชิ้นเดียวนะครับผมนะฮะก็เป็นงานแบบนี้เนาะแล้วก็ เป็นหนังนะครับที่ผูกเข้ามาเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะครับผมนะฮะ ราคาค่าตัวของเขาค่อนข้างที่ จะสูงเล็กเล็กน้อยนะครับสูงกว่าอีกแบรนด์หนึ่งเล็กน้อยนะครับผมก็ สูงไม่ก็ไม่มากประมาณ 10ถึงเปอร์เซ็นต์10ถึง20%เต็มที่นะครับผมแต่ว่า ช่วงหลังๆเนี่ยในมหาลัยต่างๆที่เขาส่งรูปมาให้ดูนะครับผมทางร้านเนี่ย ก็จะมีรุ่นที่เป็นแบรนด์ของเขาเนี่ยเข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับผมอย่างเช่นมองโกยุคต้นหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผม ครับก็เลยรู้สึกแบบ โอเคก็เลยลองดูสั่งเข้ามาอะไรพวกนี้ครับแต่จากสั่งเข้ามาเป็นไฟเบอร์แล้วก็มาสั่งเป็นตัวที่เป็นลามิเนตรู้สึกแบบ งานเขาใส่ใจอ่ะคุณเข้าใจไหมว่ามันมีการ QC มันมีการอะไรงานที่ไม่ใช่แบบว่าทำปุ๊บแล้วก็ ถ้าเกิดแบบว่ามันนิดๆหน่อยๆเขาก็ส่งมาเพราะไม่มีนะเขาก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่างานที่สั่งมานี่ก็ใช้เวลานะครับผมก็เกือบเดือนเนาะ เกือบเดือนเลยแหละอยู่กับผมก็ประมาณเดือนได้เลยอ่ะเพราะว่าเขาจะเป็นงานที่เขาจะทำให้ใหม่นะครับผมแล้วก็จะส่งรูปมาให้ดูว่าถึงตอนนี้ตอนไหนแล้ว เสร็จแล้วนะถ่ายรูปมาให้เราดูนะครับเพราะว่าผมคุยกับทางร้านนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็จะได้งานที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาควบคุมการผลิตให้ก็ได้งานที่มันเป็นระดับแบบ พรีเมียม ที่ไม่ใช่เป็นงาน ผลิต ออกมาสต็อกแล้วเราได้ปุ๊บเราก็หยิบมาแต่เป็นงานที่สั่งผลิตปุ๊บเขาก็จะทำให้เราใหม่ ครับทำให้เราใหม่เลยนะครับมันก็อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ท่านก็จะไปคุยได้ว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่ไม่ธรรมดามันเป็นงานที่ทำออกมานะครับผมแล้วก็ ใหม่ออกมานะครับแล้วก็ทำให้เราแบบโอเคนะครับผมนะฮะแต่ว่าราคาค่าตัวเขาจะแพงหน่อยนึงแล้วก็การบวกของผมก็จะบวกเพิ่มมากกว่ายี่ห้อแบบยี่ห้ออื่นนะครับผมเพราะว่าต้องเข้าใจว่าการสั่งของเขามันจะมีช่องทางน้อยแล้วก็ ต้องเสียภาษีนะครับเสียอะไรอีกนะครับผมก็เข้าใจจุดนี้เนาะก็เลยเป็นราคาที่เอามาให้มานะครับผมก็เป็นราคาที่ <laughs> พรีเมียมนิดนึงก็แรงนะครับผมแต่ ตัวที่ได้มาเนี่ยบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มการเวลาที่รอคอยนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ดูงานครับเป็นเงานะครับเคลือบเงามาให้แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมงานเขาก็คือเป็นฟิล์มใสจริงๆนะครับเป็นฟิล์มใสก็คือ เป็นลิ้มเนี่ยนะครับผมก็จะ ใช้นะครับผมไอ้ข้างในโอ้เจ๋งเลยอ่ะลิ้มข้างในมันเหมือนมีเป็น layer เข้ามาเป็นสีดำก่อนนะครับผมไม่น่าจะเป็นเซรามิกเนาะเป็นสีดำแล้วก็เป็นตัวที่เป็นคอของเขาคอของลิ้มเนี่ยที่ตัวที่สะสมพลังงานเนี่ยที่จะปลดปล่อยพลังงานคอที่เป็นแบบ muscle ใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นลิ้มของไม้ไผ่นะครับผมแล้วก็ไม้ไผ่ที่ดูแล้วนี่ก็เป็นไม้ไผ่แบบที่ผมนำเข้ามาเหมือนกันที่เป็นแบบวัสดุในการประกอบคันนะก็เป็นเขาเรียกว่า carbonized bamboo นะครับผมก็เป็น เป็นกึ่งวัสดุธรรมชาติกึ่งสังเคราะห์นะครับผมนะฮะก็ทำให้มีประสิทธิภาพที่มันจะดีกว่าไม้ไผ่ที่เป็นแบบธรรมดาจากธรรมชาตินะครับแต่ก็ไม้ไผ่ธรรมชาติแหละครับแต่ว่ามีการอัดคาร์บอนไนท์อะไรพวกนี้เข้าไปนะครับก็แล้วก็เคลือบด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าฟิล์มใสนะครับผมมันเลยทำให้เห็นเป็น layer ข้างในมันทำให้ดูคันเนี้ย ดูเล็กแล้วก็บางนะครับผมนะดูแบบน่าทะนุถนอมเล็กบางแต่เวลาดึงแล้วประสิทธิภาพที่ให้ดึงแบบวูบนะครับผมนิ่มแต่นิ่มนะไม่ได้แบบกระด้างนะผมยิงมาก่อนนะวูบนะครับแล้วก็ปล่อยแบบ ฟึบเนี่ยปล่อยฟึบแบบ ลูกก็ออกแบบ เฮ้ยมันก็ตรงเลยอะแบบเราไม่ต้องมากำหนดอะไรมากเพราะว่ามันคันมันไม่ได้กระดกกระเดกอะไรมากครับปล่อยมันก็ออกฟึบไปเลยนะครับมันก็แถมยิงได้เกือบทุกลูกเลยนะครับไม่ใช่เกือบยิงได้ทุกลูกเลยนะครับผมตรงนี้ก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันโอเคอะถึงมันจะ40ปอนด์นะแต่40ปอนด์ที่เป็นดึงที่ เราไม่ใช้คำว่านิ่มหรือว่ามันเบาหรอกเพราะว่าแต่ละคนมันจะดึงไม่เท่ากันนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ก็จะบอกว่า ยิงแบบ มันถูกใจโอเคอ่ะเดี๋ยวคุณไปดูช่วงที่ผมยิงเลยผมรู้สึกแบบยิงแล้วแบบ นี่ แบบคือเข้าใจป่ะคุณแบบเหมือนคุณดึงอะไรแบบนิ่มนวลมากแล้วก็แบบฟึบฟึบออกไปแล้วรู้สึกแบบ <laughs> คุ้มค่าไม่ได้มีแต่ความสวยกับราคาที่แรงนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพนี่มันโอเคนะครับผมอาจจะบอกว่าเป็นไม้ <laughs> ท่อนเดียวขึงเครียดอะไรหรือเปล่าแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ มันได้ประสิทธิภาพแล้วมันก็ดีอะครับผมนะของถูกและดีมีไหมมีครับผมแต่มันหายากมากนะครับผมแต่ว่ามีแต่ว่าของที่มันมีราคาที่มันไม่ถูกของที่มันราคาพรีเมียมแต่คุณภาพมันก็ โคตรพรีเมียมอะซุปเปอร์ขึ้นไปเลยนะครับผมต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยใครซื้อของแพงแล้วอย่างนี้นะครับแต่บอกว่ามันโอเคสวยระดับนี้นะครับคุณไปเล่นของฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยคุณมันไม่ได้หรอกครับ 2-3 เท่าอันนี้เลยแหละจะบอกให้นะครับโอ้ยพูดไปเยอะเลยนะครับผมอ่ะมาดู bundle ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับสายนะครับ วันนี้ก็ยิงไปแค่รอบเดียวเนาะไม่กล้ายิงมากเพราะน้องๆก็ไม่ค่อยกล้าจับกันนะครับผมกลัวนะครับเพราะว่าของแพงเนาะ นะฮะ ครับก็ประมาณนี้เนาะ แต่ช่วงหลังก็ใครอยากสั่งของอาลีโบนะครับผมก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมทุกรุ่นทุกอะไรที่มีเลยนะครับผมถ้ายอมรับราคาของผมที่เสนอไปได้ก็นะครับ เจอกันนะครับผมได้เสียได้เสียนะครับผมก็มีล่างมีบนครับให้ดูก่อนนะครับมีล่างมีบนเนาะก็เราเอาตรงนี้เข้ากันปุ๊บตรงนี้มันจะหย่อนลงมานะครับผมนะหย่อนลงมาปุ๊บเราก็อยู่ด้านล่างนะครับผมก็จะคล้องจากด้านล่างก่อนนะครับก็จะมีโลโก้ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเข้าไปเนาะแล้วก็คล้องเข้าไปนะครับ การขึ้นสายก็แน่นอนครับคันตาต้ามันง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ได้เป็นแมนจูหรือว่าอะไรนะครับผม นะก็จะโอ้ว่างเหมือนกันเนาะแต่ตอนที่ผมไปยิงก็ นิดนึงครับตรงนี้ก็ใส่ข้างล่างดูให้มันล็อกสะพานสายครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีสะพานสายตีนะครับผมแล้วเราก็ผลักเข้ามานะครับผมนะฮะ ครับ ถ้าใครดูคลิปผมแล้วขึ้นแบบผมได้ผมแนะนำให้ขึ้นขานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปขึ้นอะไรที่เป็นพิสดารมากแนะนำให้ใช้เป็นสายขึ้นคันนะครับผมจะช่วยถนอมเพราะผมจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับดึงยังไงก็ได้ให้มันเหมือนกับดึงธนูแล้วก็ ขึ้นไม่ให้ขาเนี่ยเราให้คันตรงนี้ลิ้มบิดหรือว่าอะไรผมจะขึ้นผมจะประคองเอาไว้ให้เขาตรงมากที่สุดนะครับเราดึงเหมือนเราดึงสายอะแล้วผมค่อยขึ้นสายอย่างเงี้ยคันจะไม่มีปัญหาจะไม่มีการระเบิดของคันหรือว่าอะไรเพราะถ้าเกิดท่านมาตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับลิ้มตรงนี้ก็จะทำงานหนักอยู่ข้างหนึ่งท่านดันเข้ามาปุ๊บตรงนี้มันจะถูกดันออกไปท่านพอเข้าใจไหมฮะมันจะเกิดทำให้คันมันไม่เสถียรเพราะว่าคันของเรามันไม่ได้เป็นคันไบโอหรือว่าเป็นคันของเขาสัตว์นะครับมันไม่ใช่เป็นฮอนโบนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราขึ้นไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเขาทำงานหนักจนเกินไปนะครับไม่ว่าจะถูกจะแพงยังไงก็มีความเสียหายนะครับถ้าเราขึ้นถูกต้องปุ๊บมันก็จะใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ยาวนานขึ้นนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็ดึงให้ดูเนาะว้าบ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมให้ไปดูใกล้ๆก่อนเลยไปชุบ สวัสดีครับผมก็มาชบกับช่วงแบบว่าซูมใกล้ๆนะครับผมมาซูมให้ดูก่อนนะครับผมตรงนี้เนาะ นี่ นี่นะครับตรงนี้ครับปกตินะครับผมนะฮะตอนนี้มันจะเงาๆเห็นไหมฮะ โดยปกติธรรมชาติที่ผมเห็นมาทุกรุ่นก็จะใช้เป็นกระดูกสัตว์นะครับแต่ตรงนี้เหมือนใช้เปลือกหอยครับผมเปลือกหอยมุกอะครับผมเหมือนที่เราทำเครื่องมุกเมืองไทยอะครับผมแล้วก็ไม้ตรงนี้นะครับผมก็เป็นลายเหมือนเกล็ดปลาคาร์ฟหรือว่าเกล็ดมังกรนะครับผมคันที่เหมือนของ ก่อนหน้านี้นะครับผมที่เป็นของ AF นะครับผมเหมือนกันเลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมอาจจะนิดนึงเปื้อนนิ้วมือผมเนาะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ครับสวยนะครับเป็นสีทองนะอลามนะเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็น layer เห็นไหมครับผมอันนี้จะเป็นไม้ไผ่ด้านในที่เป็นคลอนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นฟิล์มใสนะครับผมดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ยืดหยุ่นมากนะครับผมข้างในจะเป็นสีดำนะครับผมน่าจะเป็นเซรามิกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็มาครับผมตรงนี้เนาะเป็นไม้เมเปิลนะครับผม นะฮะส่วนเรื่องไม้ไปคุยกันด้านทีหลังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้ใส่เป็นตรงไอ้นี่มาให้นะครับผมเป็น Kevlar แต่ว่าตรงนี้เป็นเขาสัตว์นะครับที่ ทำแล้วแบบมันเข้ากับรูปตรงนี้นะครับก็เลยต้องเอาต้องไม้แบบนี้มานะต้องเลยตรงสีนี้มานะครับผมนะฮะ แล้วดูที่รองสายครับผมนะฮะเป็นไงฮะ เป็นไม้นะครับผมแล้วก็ข้างในนะครับผมเป็นเซรามิกเนาะ ครับเซรามิกโฟมนะครับดูครับบางนะครับไม่ได้หนานะบางนะครับผมให้การยิงที่ โคตร smooth อ่ะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็จะมีความสวยงามนะครับตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่า เป็นใยผ้า Kevlar นะครับผมนะฮะ ดูฮะ เป็นไงฮะอันนี้ก็ติด pad นะครับ pad ก็คือการติดเพิ่มตรงนี้นะครับให้มีความหนานะครับผมแล้วจับแล้วก็ชับมือขึ้นนะครับดูรูปทรงครับ เป็นไง ดูลายไม้ครับนี่คือไม้ carbonite นะครับผม bamboo นะครับผม นะแล้วก็ไล่ไปนะครับผม สวยอะตัวจริงแบบสวยมากครับผมพูดเลยว่าเห็นในนี้ดูอาจจะ สวยแบบ แต่นิดนึงแต่ตัวจริงนี่ งามครับงามมากเพราะว่าคันเขาดูแบบ ปาดเปรียวนะครับบอบบางปาดเปรียวแล้วก็ดูแบบสวยงามนะครับผม นะฮะ ดูทรงครับผมเป็นไงฮะดูจากด้านนี้นะครับแล้วก็ดูจากด้านนี้นะฮะ ดูครับโอ้โหเป็นไง ดูแค่นี้ก็สวยแล้วว่ามันเป็นสีทองนะครับผมอลามเลยอ่ะ โอ้แม่เจ้านะครับผม อ๋อนี่ฮะแล้วก็เป็นตาของอาลีโบนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม นิดนึงนะครับผมจึ๊บสวยอ่ะเป็นสีทองนะครับผม โอ้โหนะครับ สิ่งที่ชอบสุดก็คือตรง layer เขานะครับเวลามอง layer ไปนะครับ layer เขาสวยมากนะครับผมมันจะมองเห็นเป็นชั้นเหมือนอะไรใสๆนะครับผม จะมองเห็นเป็น layer นะครับผมตรงนี้เนาะ เป็น layer นะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้เห็นความเงาใครไหมล่ะเห็นความเงาไหม เขาเงาครับเขาเคลือบมาให้นะครับผม โอ้นะครับสมควรแก่ราคานะครับเพราะว่าตรงนี้น่าจะใช้เป็นพวกเคลือบพวกดูปองนะครับมันก็จะมีราคาแพงมากนะครับผม นะฮะ ครับดูแบบเป็นไง ดู layer ครับแบบว่าสีอ่อนมากนะครับผม layer ของเขาตรงนี้นะครับเพราะเป็นงานลามิเนตนะครับก็คือการที่ไม้ประกบประกบเป็นชั้นกันนะครับแล้วอัดกาวนะครับกาวนี้ต้องเป็นกาวพิเศษนะครับผมกาวตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับผม ดูฮะเดี๋ยวดึงให้ดูไกลๆนะครับผม ปั๊บเป็นไงฮะ โอ้โหเป็นไง สุดเลยครับเหนือคำบรรยายครับผมไม่รู้จะบรรยายยังไงดีนะครับผมว่า เขาแบบ มัน สุดยอดอะนะครับ คุ้มค่านะครับคุ้มราคานะครับดูตรงนี้นะฮะ ดีจะโดนมือผมหน่อยก็จะเป็นไอ้นั่นนิดหน่อยนะฮะ ดูฮะ ตรงนี้ยังสวยเลยอะครับเก็บงานสวยมากนะครับผม สวยมากนะครับผมดูด้านนี้ฮะ สวยครับสวยมากนะครับคือผม ยอมรับเลยว่างานเขาแบบ โอเคอะนะครับ โอเคมากๆเลยครับเห็นเงาไหมฮะเงานี่เห็นสายเลยอ่ะโอ้โห คือแบบอันนี้คือฟิล์มใสแบบอย่างดีอะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาครับผมอย่างตรงนี้ครับดูครับ เป็นลายเป็นสีมุกนะครับผมเราอาจจะไม่เห็นชัดนะครับแต่ว่าตามจริงก็เป็นสีมุกนะครับผมนะฮะเป็นลายมุกเลยอ่ะเห็นไหม นะฮะตรงนี้อยู่นะครับผมโอ้โหงานแบบ พรีเมียมอ่ะ เป็นงาน S นะครับผมงาน S เลยอ่ะ ระดับ S นะครับผม สวยงามอ่ะครับผมโอเคครับเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงปกตินะครับผม อ้าวกลับมาครับผมเป็นไงบ้างครับผมเยี่ยมเลยไหมโอ้ผมบอกแล้วว่า มันสมกับราคาของเขาจริงๆอ่ะใช่ไหมครับผมดูรายละเอียดแล้วเนาะก็ดูคร่าวๆนะครับผมนะฮะ แต่ว่า สวยงามนะครับอ่ะเราก็มานะครับผม มาดูกันว่าถ้าเรา นะครับ ขึ้นสายแล้วเราดึงแล้วครับ มันจะสวยไหมแล้วบอกก็เลยว่าตาต้ามันก็คือตาต้านะครับผมนะฮะชับนะฮะเราก็จะดึงนะครับ นี่ผมก็จะดึงแบบ แบบไหนดีอะดึงแบบ นี้แล้วกันเนาะ ดึงแบบนี้นะครับ แบบ Persian นะครับ ผมก็จับไว้อะดึงแบบนี้ดีกว่า ไม่เอางอนนะครับ ดึงนิ้วโป้งดีกว่านะฮะก็ดึงให้ดูก่อนครับ ไม่รู้จะเห็น ครอบคลุมหรือเปล่านะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงาม บอกแล้วสวยนะครับ ทรงสวยทรงสวยอะไรสวยครับก็ดูดีหมดนะครับผม เป็นไงครับผมนะฮะดึงไปข้างหน้านิดนึงนี่อยู่ในห้องครับ ผม เอาเบ้าบุไปแล้วครับ ผมป้องกันพลาดนะ เป็นไงฮะ โอ้โห เป็นไง ดูดีอ่ะด้านนี้หน่อยนึงครับผม ค้างไว้นิดนึง เป็นไงฮะ โอ้โห เยี่ยมอ่ะ แต่ว่าดึงก็ประคองไว้ครับ มันจะไม่ได้ดึงแบบเหมือนตอนยิงแบบอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนึง ถ้ายิงก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะยิงให้ดูว่าคันเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ผมก็ไม่ว่ากันนะครับในเรื่องทรายในการดึงนะ <laughs> เพราะมันดึงลูกมันไม่เสมอกันนะครับ ผมก็ประมาณนี้อยู่นะฮะ ก็ บอกเลยว่าใครไม่ได้ครอบครองนี้ก็ เสียใจนะครับผม นะแต่ว่าถ้าชอบประสิทธิภาพก็มันจะมีหลายรุ่นที่มีประสิทธิภาพนะครับผมแต่อันนี้มันก็ครอบคลุมถึงด้านความสวยงามนะครับผมนี่ตาเหมือน <laughs> ลูกเสือเลยเนาะ นะครับผมมันก็ไล่มานะครับผมโอ้ยถูกใจอ่ะช่วงหลังๆได้จับธนูที่แบบ มีราคานะครับผมก็รู้สึกแบบว่ามีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะฮะก็ทีนี้ติดเล่น surfboard นะครับผมก็นอกใจนิดนึงแต่ว่าฝึก surfboard ไปเพื่อดึกดึกดึกเอาธนูก็มายิงนะครับผมก็พยายามฝึกอยู่นะครับผมนะฮะเราก็เล่นให้มันครอบคลุมไปเนาะก็เป็นคนที่รักการยิงธนู รักการใช้อาวุธนะครับทุกอย่างเลยนะครับผมโดยเฉพาะธนูเนี่ยมันช่วยทำให้ เรายิงแล้วเราแบบมีสมาธิตั้งมั่นแล้วก็ผ่อนคลายออกไปนะครับทำให้เราไม่ซีเรียสทำให้มีสปิริตในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดสายออกให้นะครับผมก็เหมือนเดิม ขาอยู่ตรงนี้น่องอยู่ตรงนี้มือจับตรงนี้ประคองนะครับผมให้คันมันอยู่ในกลางอากาศที่มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่บิดเบี้ยวไปหรือขาไปทางหนึ่งมือบิดลงขึ้นลงขึ้นล่างนะครับ อันนั้นจะทำให้คันของเรามีปัญหาได้นะครับเพราะผมจะจับปุ๊บผมจะปล่อยมือเลยผมจะอย่างนี้ปั๊บปั๊บ ปกติผมจะฝึกผมจะแบบนี้ก่อนเลยมองปุ๊บซ้ายขวาเพื่อให้เรากะแรงได้นะครับแล้วก็วาง พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำหนักผมจะอยู่ตรงนี้อันนี้จะฟิกนิดนึงนะครับผมนะฮะเพื่อให้การใช้งานของเราเนี่ยได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ เนี่ยผมจะผลักบางทีมันโดนนักแข้งแล้วทำให้คันมันบิดเนี่ยเราจะไม่ได้นะครับเราต้องทำให้มันอยู่ปุ๊บพอคันอยู่ปุ๊บเนี่ย ตรงปุ๊บแค่นี้พอเราผลักปุ๊บจะมีแรงทันทีครับผลักปั๊บเราก็ดึงออก นิดเดียวเห็นไหมฮะง่ายนะครับผมก็ ขึ้นนะครับใครก็ขึ้นสายได้แต่ว่าขึ้นแล้วให้คันของเขาเนี่ย ปลอดภัยใช้งานได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ได้ยาวนานขึ้นนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ให้ไปพบกับช่วงถัดไปเลยดีกว่าครับผมไปเลย สวัสดีครับผมพบกับชินวาครับกับช่อง Masterwa Channel กับรายการ Masterwa Archery ครับผมนะฮะก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็ป้องกันนิดนึงครับออกมาข้างนอกครับจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับตรงนี้เนาะ ก็อยู่กับธนูคันนี้ครับผมนะฮะเป็นธนูหลังม้าเนาะ เป็นคันที่เรียกว่าพรีเมียมเลยแหละเพราะว่ามีตรงนี้ครับแค่ตรงนี้ก็แพงแล้วนะครับผมครึ่งหมื่นแล้วนะครับผมแค่ตรงนี้อย่างเดียวเนาะนะฮะก็เป็นคันพรีเมียมก็ รัดเอาไว้นะครับผมก็กลัวเสียหายก็ไม่ค่อยมีน้องๆกล้ายิงนะครับเพราะว่า กลัวเสียหายกันนะครับแต่จริงๆดูแล้วก็ ทนทานนะครับแล้วก็เป็นทรงตาต้านะครับมันก็จะสั้นๆเล็กๆนิดนึงนะครับผมมันก็จะง่ายพกนะครับแต่ว่ากลัวเป็นรอยเนาะแต่ว่าดูแล้วก็ทางแบบ เป็นฟิล์มใสนะครับผมอึดเลยแหละฟิล์มใสที่แบบสวยเลยเดี๋ยวไป ฟังช่วงแรกนะช่วงนี้ไม่ต้องฟังนะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูการยิงกันเลยนะครับโอ้ยังไม่ได้ warm เลย นะฮะก็เดี๋ยวยิงสลับไปครับลูกสั้นลูกยาวลูกไม้นะครับผม นี้นะครับก็เดี๋ยวลูกคาร์บอนของ AF ก่อนนะครับผม ครับ โอ้ลูกคาร์บอนนี่แจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวลองลูก mid carbon ของ AF นะครับผม อ๋อครับแล้วก็ มีลูกสั้นกับลูกยาวนะครับอันนี้จะเป็นลูกยาวเนาะ85 เซนนะครับ ครับผมก็ เดี๋ยวลองเป็น ลูกของมูเซนนะครับผม82 เซนเนาะ ก็เป็นลูกเดียวคาร์บอนนะครับ เป็นลูกสั้นเดี๋ยวยิงให้ดูทุกลูกนะครับว่า ลูกนี้ให้ประสิทธิภาพพอกันไหม โอ้นี่ให้ speed ดีครับผมของลูกของมูเซนนะครับอันนี้ก็เป็นลูกยาวนะครับผม85 เซน โอ้ แจ๋วเลยนะครับก็ลองลูกมูเซนนะครับก็อาจจะยิงสลับไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปยิงเองเนี้ยอยากให้มันเสถียรก็ใช้ลูกเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อไปนะครับผมเป็น คล้ายๆเดียวกันนะครับมันก็จะยิงง่ายครับแต่พอดี ถ้ายิงแบบนี้มันจะยากนิดนึงเพราะว่าสปายแต่ละลูกแล้วก็การให้ลูกเนี่ยมันจะให้ตัวมันจะไม่ค่อยเท่ากันแต่ว่าอันเนี้ย พลังขับของเขาเนี่ยให้เท่ากันเลยนะครับผม คือถ้าเรายิงแบบหลายๆลูกแบบหลายๆยี่ห้อแล้วจนชำนาญก็ ให้ยิงได้นะครับผมไม่ต้องใช้ยี่ห้อเดียวเนาะ อู้ แจ๋วเลย ใส่ยิงทั้งหมดแม็กแน่เลยนะ อันนี้ลูก85เซนนะครับผม ให้ดูว่าลูก85เซนเนี่ยเขายังให้พลังขับของลูกที่ ยังโอเคไหมนะฮะ อ๋อครับผม เข้านิดนึงเนาะ ครับก็ดู โอ้แจ๋วนี่ลูกมูเซนนะครับ82เป็นเพียวคาร์บอนนะครับ ครับ อันนี้ก็85เซนนะครับผม แล้วก็มี80เซนนะครับ80เซนก็ ยิงไปแล้วนะครับอ่ะ คราวนี้ลองมาเป็น ลูกอันนี้จะเป็นลูก89เซนนะครับผม เป็นลูกของคาร์บอนนะครับ89เซนนะครับก็สปาย500ปกติเอาไปกินกับแมนจูหรือว่าเป็นพวกฮั่นหรือว่าพวกหมิงที่ดึงยาวได้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ก็ลูกก็จะเป็นลูกเหมือนลูกแข่ง compound นะครับ โอ้ให้ลูกที่แบบ โอเคดีมากอ่ะนะครับอันนี้เป็นลูกไม้ นะครับเราลองมาปรับกันว่าถ้าเป็นลูกไม้นะครับจะให้ เป็นยังไงนะครับผม โอ้ลูกไม้บินดีมากอ่ะ อันนี้ลูก89เซนนะครับผม เป็นตัวคาร์บอนนะครับนะฮะ อันนี้สั่งทำมานะครับผม ครับได้เลยนะครับผมอันนี้ เป็นลูกก็ ลูกนับพดนะครับเป็นลูกไม้ลวกเนาะ ต้องเล่นดีนิดนึงครับของนับพด โคนนับพดจะให้ดีนะครับผม แหมคันธนูมันดีจริง อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับผม อ๋อ ลูกไม้ใหม่เลยอ่ะอ๋อเหลืออยู่นะครับผม โอ้ ครับเป๊ะเลยนะ อันนี้เป็นลูกไม้ไผ่นะครับตรงโป แต่ว่าหัวเขาจะงอนิดนึงลูกอาจจะเบี้ยวได้นะครับ โอ้ เยี่ยมเลยอ่ะ นะครับไม้ไผ่ตรงโปนะครับผมก็ ไม้ไผ่ตรงโปก็คือเขาจะมีสปายที่แบบ อ่อนนะครับผมเล็กน้อยเนาะไม่ได้แข็งกระด้างนะครับก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ อันนี้ลูกจะแอนหน่อยนึงแต่ว่าให้เข้าเป้า อ่ะนี่ลูกไม้ครับผม ลูกไม้ที่มีน็อกนะครับผมใส่น็อกพลาสติกเข้าไว้นะครับ โอ้ แจ๋วเลย อันนี้ลูกแมนจูครับก็จะเป็น ลูกนะครับ 93.5 เซนติเมตรนะครับก็จะยาวเลยแหละ ครับผมก็ให้เลยโอเคเลยหมดแล้ว โอ้นะครับผมนี่ผู้ชมด้วยนะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับในการยิงก็ ลืมดูความสะท้านเลย ความสะท้านหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ครับผมเพราะว่า ยิงถูกมันไม่มีสะท้านแล้วครับไม่มีคันไหนสะท้านมือเราหรอกถ้าเรายิงถูกต้องนะครับ <coughs> ถ้าเรายิงถูกต้องนะครับไม่ใช่อย่างนี้เนาะมานะครับผมก็เวลายิงมันก็จะให้แรงที่ <coughs> อะไรออกแรงที่มันเป็นแบบ หมดจดนะครับพอดีผม สมาธิไปอยู่กับลูก ไปอยู่กับลูกกับเป้านะครับก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เขามีแรงสปริงไหมแต่ว่า น่าจะด้วยปอนด์ที่40ปอนด์ด้วยครับที่28นิ้วมันก็เลย ไม่มีความกระด้างนะครับก็เลยอธิบายไม่ถูกว่ามันกระด้างหรือเปล่าแต่ความสวยนี่บอกเลยว่า 200% นะครับผม คือแบบ ประทับใจอ่ะถ้ามีเงินนะครับผม ถ้าทุนถึงนะครับซื้อนะครับผมเอาไว้ใช้เอาไว้เก็บนะครับผมบอกเลยว่า คุ้มค่าเม็ดเงินอย่างแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวผมมีเงินเดี๋ยวผมก็ จะซื้อเข้ามาประจำร้านเนาะ เพราะว่า โอ้โหนอกจากความสวยแล้วประสิทธิภาพนี่บอกเลยว่า โอ้โคตรเยี่ยมอ่ะโคตรเยี่ยมเลยครับยิงนะครับผมเมื่อกี้นี้ ปั๊บเข้าไปนะครับก็ยิงแต่ลูกก็แบบหย่อนท้องมั่งนะครับ กระเหมี่ยวท้องมั่งก็รู้สึกแบบ มันให้สไตล์ในการยิงที่แบบ หลากหลายแล้วก็ ยิงทุกลูกเนี่ย ให้ลูกแบบดีมาก แต่ว่าลูกทรงตัวดีก็มีส่วนแต่ว่า คันที่ให้ไปเนี่ยลูกนี่ยิงออกไปแบบบึกออกไปแต่ว่าแรงของเขาจะไม่เหมือนกับ พูดอีกแบรนด์นึงกันเป็นแบรนด์ของ AF นะครับแรงเขาจะไม่เหมือน AF จะเป็นแบบแรงสปริงดึงดึงนะครับอันนี้จะเป็นแรงแบบ วืบเข้าไปนะครับ เป็นแรงวืบเข้าไปแต่ว่าไม่ได้วืบแบบ กระด้างนะครับแต่วืบแบบนิ่มนวลนะครับ นิ่มนวลแต่ว่าเล้าใจนะครับ โอ้โหก็ นะ <laughs> สมควรแก่ยี่ห้อเขาจริงๆนะครับผมนะฮะ ของถูกและดีมีในโลกนะครับผมนะฮะ ของมีราคาแพงก็ดีเยี่ยมขึ้นไปอีกนะครับผมบอกให้คำเดียวเลยนะครับเพราะว่า ใช้แล้วรู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ งานที่ทำออกมานี่แบบ เนียนอะผมจับมาหลายคันทำเองด้วยอะไรด้วยออกแบบเองด้วยแต่อันนี้บอกเลยว่า <laughs> โอ้โหเยี่ยมมากอะเยี่ยมมากอะครับถ้าไม่มีนี่แบบเสียใจเลยนะครับผมแล้วก็การให้ลูกที่แบบว่า ยิงแบบ ดีมากครับผมยังอิจฉาเลยครับลูกค้านะครับที่ได้ไปเนาะจะบอกเลยว่า เป็นคันที่ คุณแบบ ลงทุนแล้วแบบคุ้มค่าเงินเพชรเงินมากๆครับผมเนี่ยพูดมากเลยนะครับนะฮะก็ต้องลองมายิงเองนะครับผมนอกจากความสวยแล้วประสิทธิภาพในการยิงนี้ก็บอกเลยว่า นะครับผมให้ 3S เลยอะนะครับ S ก็ซุปเปอร์แล้วนะครับผมผ่าน A ไปเลยนะครับผมเป็น SS เลยนะครับผม 2S 3S เลยนะครับเพราะว่านอกจากความสวยแล้วประสิทธิภาพในการยิงที่แบบว่าดู ให้รู้สึกแบบโอ้โหแม่ง <laughs> คือแบบให้ดูแบบ high class มากอะดูหรูดู high มากนะครับผม <laughs> โอ้นี่คือรู้สึกว่าเขินๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับผมก็วันนี้ก็กลับสวัสดีก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน ช่วงของคลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ